แกะกล่องกันสดๆ กับมือถือใหม่ล่าสุดจาก vivo สมาร์ทโฟน ห้าจี ครั้งแรกในรุ่น Y เล็ก รองรับ ห้าจี ฟังก์ชันกล้องครบที่สุดในช่วงราคาเดียวกัน เรามาดูในกล่องกันก่อน ในกล่องจะประกอบด้วย โทรศัพท์ เคส อะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จ คู่มือ วัสดุของตัวนี้ดูโอเคเลยครับ ทั้ง body และตัวกล้อง หน้าจอเป็น ไอ พี เอส Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดหกสี่ นิ้ว ทรงหยดน้ำ ความคมชัด ดีเลยนะครับ ลืมจอ ไอ พี เอส ยุคก่อนๆไปได้เลย ใช้ดู YouTube หรือดูซีรีส์ได้สบายๆ มาถึงความแรงของเครื่องในงบครึ่งหมื่น เขาก็จัดมาให้แบบไม่กักเลย ด้วยแรม หก กิก และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก พร้อม Extended RAM สามจุดศูนย์ ที่จะดึงหน่วยความจำ หก กิกะไบต์จากรอมมาใช้ เพื่อให้การใช้งานลื่นไหลไม่มีสะดุด ทำให้เราเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี หรือ Free Fire ได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น มาในส่วนของเรื่องกล้องกันนะครับ กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่ กล้องหลักจัดมาให้ถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ทำ bokeh เบลอพื้นหลังละมุนมีมิติ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซล พร้อม Software Makeup และ Dual Camera ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าพร้อมกล้องหลังได้ด้วย แบตใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว ใช้งานได้ยาวๆ ต่อเนื่องครับ เครื่องรองรับ ห้าจี ใส่ได้ทั้งหมด สอง ซิม และแบบนาโนซิม โดยรวมต้องบอกเลยครับว่าประทับใจมากๆ กับเจ้า vivo Y ยี่สิบเจ็ด ห้าจี จัดสเปคมาให้เต็มจริงๆนะ ในงบแค่ครึ่งหมื่น เครื่องนี้รู้สึกว่าเหมาะกับหลายๆคนนะครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษา พ่อค้าแม่ค้า ใช้ติดต่อทำงาน ผู้ใหญ่ที่เริ่มใช้สมาร์ทโฟน อย่าลืมไปช็อปกันได้เลยที่ Shopee นะ เพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกเลย เรามีโค้ดลดในช่วงนี้เพียบ ไปกดช็อปกันได้เลยครับ